ปรากฏว่าสื่อสารกับโรงงานเข้าใจผิดโรงงานเนี่ยแจ้งอาจารย์มันสรุปก็คือเป็นอย.โรงงานที่ผลิตน้ำพริกให้อาจารย์ไม่ใช่อย.กระปุกน้ำพริกแต่อย.กระปุกน้ำพริกเนี่ยขอไปแล้วแล้วก็กำลังจะได้ กำลังจะได้ถูกต้องเขาเข้ามาตรวจโรงงานเข้ามาตรวจน้ำพริกอาจารย์เรียบร้อยแล้ว รอคิดว่าวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยจะได้อย.แล้วเพราะฉะนั้นน้ำพริกที่ได้ไปแล้วแม้ไม่มีอย.ก็ปลอดภัยเพราะโรงงานที่ผลิตมีอย.จบนะ เออ เพราะนั้นเดี๋ยวจะเข้าใจว่าอาจารย์รับรองว่ามีอย.เป็นการเข้าใจผิดกันเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ขายว่ามีอย.คนก็เลยซื้อว่ามีอย.ถ้ามึงไม่อยากกินตีกลับมาจบ ง่ายๆถ้าซื้อไปแล้วอร่อยสะอาดสะอาดแน่นอนเพราะโรงงานได้คุณภาพโรงงานผ่านอย.มีมาตรฐานทุกอย่างมีเครื่องไม้ทุกอย่างมีการตรวจสอบโรงงานทุกอย่างอีกไม่กี่วันอาจารย์จะตีสลากทั้งหมดเลมีเลขอย.เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมีแน่เพราะกำลังดำเนินการอย.อยู่มีแน่เออมีแน่เขาเข้ามาตรวจโรงงานแล้วอีกไม่กี่วันได้แล้วแล้วจะลื้อแล้วเดี๋ยวจะทำรอบใหม่ตอนนี้จะยังไม่ขายจนกว่าเลขอย.จะจะออกมาแล้วอย.ออกปุ๊บเดี๋ยวขายใหม่ เดี๋ยวหลังจากนี้อีกไม่กี่วันเสื้อกระเป๋า จะเอาลงตะกร้าอีกไม่กี่วันนี้นะใครติดใครรอเสื้อรอกระเป๋าอยู่เตรียมตัวอีกไม่กี่วันจะเอาลงตะกร้าวันสองวันนี้จะเอาเสื้อกับกระเป๋าลงตะกร้าเลย ใครยังไม่มีเสื้อใครยังไม่มีกระเป๋ารอเดี๋ยวจะเอาลงแล้วอีกไม่กี่วันสองวันนี้แหละเดี๋ยวจะบอกให้เขาเอาลงตะกร้าแล้ว เพราะนั้นผิดพลาดบ้างประการใดบางทีส่งผิดบ้างอะไรบ้างเนี่ยที่บ้านอาจารย์ไม่ต้องมาซื้อนะที่บ้านอาจารย์ไม่มีของขายของทั้งหมดอยู่ที่โรงงานผลิตเวลาเขาส่งเขาส่งจากโรงงานไม่ได้ส่งจากอาจารย์นะ ให้เข้าใจตามนี้ดังนั้นคนแพ็คคือโรงงานเสื้อแพ็คก็โรงงานน้ำพริกแพ็คก็โรงงาน ดังนั้นเวลาเราติดต่อเข้ามาเนี่ยเราจะติดต่อคุยกับใครเนี่ยบางทีมันจะคุยผ่านแอดมินบางทีอาจารย์ก็ตอบเองบ้างถ้าอาจารย์เห็น ดังนั้นมันผิดพลาดบ้างต้องขออภัยมาในโอกาสนี้ด้วยบางทีแพ็คน้ำพริกผิดบ้างสลับกันบ้างอะไรกันบ้างขาดตกบกพร่องบ้าง อย่าเพิ่งรีบรีวิวไปกดหนึ่งดาวสองดาวกันพยายามกดห้าดาวให้กูหน่อยเพราะคะแนนเนี่ยลดตลอดเลยแล้วเวลาคะแนนลดเกิดอะไรขึ้นร้านค้ามันไม่ขึ้นฟีด เมื่อร้านค้าไม่ขึ้นฟีดมันจะยากต่อการขายดังนั้นมึงจะช่วยกูแล้วช่วยมันสุดหน่อยช่วยกรุณารีวิวกดห้าดาวให้กูนิดนึงเวลารีวิวอะไรก็รีวิวตามจริงไม่ต้องโกหกตอแหลอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็ไม่อร่อยแต่ช่วยกรุณากดดาวหน่อยเพราะดาวมันมีผลต่อคะแนนคะแนนของร้านค้ากูเห็นหลายคนเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะแต่กดดาวเดียวกูงงมากเลยปัญญาอ่อนมากไม่ได้แหกหูแหกตาดูเลย อร่อยมากอร่อยสุดๆน้ำพริกอาจารย์แซ่บมากแต่ให้กูครึ่งดาวอย่างเงี้ย มันคืออะไรก่อนกดห้าดาวคะแนนมันจะได้ขึ้น เออแล้วมันจะได้ฟีดฟีดตะกร้ามันจะวิ่งไปสารพัดทิศสารพัดทางมันมีผลต่อการมองเห็นของคนซื้อของนะมึง ช่วยกูหน่อย เออแล้วเวลาไม่ได้ดั่งใจอะไรมึงอย่าเพิ่งรีบไปด่าทักมาบอกก่อนยังไม่ต้องไปรีวิวอย่าสารแหนหัดมีสติหน่อยส่งน้ำพริกผิดมึงแค่ทักมาบอกเดี๋ยวกูส่งใหม่ให้ ไม่ใช่ส่งน้ำพริกผิดปุ๊บโวยวายจะเป็นจะตายไปให้ดาวเดียวไปด่า เดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากมึงให้นี่พวกสันดานประเภทนี้นะ กูรับผิดชอบทุกอย่างส่งแตกส่งผิดมึงแค่ทักเข้าไปบอกใน inbox ในตะกร้า เดี๋ยวเขาก็ส่งกลับคืนให้มึงแค่ตีสินค้ากลับคืนมาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าส่งกูเป็นคนออกเองมึงไม่ต้องสารแหนออก แค่มึงกดในตะกร้าเอาของคืนเดี๋ยวจะมีขนส่งวิ่งเข้ามารับของที่บ้านมึงแล้วมึงตีของกลับคืนไปแล้วเขาจะคืนเงินมึงจบ มึงจะไปปัญญาอ่อนด่าทำไม ถ้ามึงจะคิดมีปัญญามีปัญหาแบบนี้มึงไม่ต้องมาสั่งของกูนะ ปัญหามากเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงด้วยไม่ต้องมาสั่งของกูอีก นี่กูด่าแทนแม่ค้าแม่ขายในอีพวกนี้ปัญญาอ่อน เพราะอะไรไม่ได้ดังใจส่งของไม่ตรงปก มึงก็ไปหักไปหักดาวเขาแล้วไปด่าเขา มึงส่งของไม่ตรงปกไม่ถูกต้องตามออเดอร์มึงก็แค่บอกร้านค้าเขาเดี๋ยวร้านค้าเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่มึงคืนของได้แล้วเดี๋ยวเขาก็คืนเงินเข้าเพราะเงินมันอยู่ในระบบมึงจะกลัวอะไรนักหนา มันปัญญาอ่อนนี่กูด่าเลยไอ้พวกลูกค้าปัญญาอ่อนแบบนี้นะกูเห็นเจอมาเยอะแล้ว กูยกตัวอย่างง่ายๆน้ำพริกแมงดาตาแดงปลาย่างอย่างละกระปุกแต่คนขายเขาส่งให้เป็นแมงดาหมดเลยสามกระปุกอีนี่ไม่พอใจของไม่ตรงปกสั่งอย่างละกระปุกส่งมาอย่างส่งมายี่ห้อเดียวหมดเลยส่งมารสชาติเดียวเราจะกินยังไงกินไม่เป็นแล้วมึงก็ไปรีวิวไม่ได้เรื่องเลยค่ะส่งไม่ตรงปกเลย แล้วมึงก็ไปด่าเขาแล้วไปหักดาวเขาเขาโดนหักคะแนนร้านค้า มึงน่ะมันโง่ วิธีการง่ายๆมึงก็แค่ยืนเขาเรียกอะไรคืนของคืนสินค้ามันก็มีขึ้นอยู่ว่าคืนสินค้าภายในเจ็ดวัน เงินมึงได้คืนเต็มทุกบาททุกสตางค์ ไม่ต้องเสียเงินเลย จบเลย โอ้โหปัญญาอ่อนจริงๆ ปัญญาอ่อนมากเลยไม่พอใจมึงไปหักคะแนนเขาโอ้โหสุดยอดมากทั้งทั้งที่มึงคืนเงินก็ได้แล้วคืนเงินเต็มได้ด้วย มึงได้เงินคืนทุกบาททุกสตางค์ด้วย ง่ายมากเลยหรือมึงจะเปลี่ยนสินค้าใหม่เอาสินค้าเก่าที่มันไม่ถูกต้องตีกลับแล้วเดี๋ยวเขาก็ส่งสินค้าใหม่คืนมาให้มึงจบ ปัญหาเยอะแต่หลังคนสันดานแบบนี้มึงไม่ต้องไปสั่งของใครนะ มึงเดินออกไปซื้อเองที่เซเว่นมึงไม่ต้องไปสั่งซื้อของเขาแดกเสียเวลา มึงไม่ต้องไปสั่ง นอนอยู่บ้านเถอะไปหาซื้อเองแต่อย่าไปซื้อออนไลน์เลยมึงไม่เหมาะกับการซื้อของออนไลน์กูบอกให้ไม่เหมาะมึงเหมาะกับสั่ง GrabFood เหมาะสั่งเซเว่นเหมาะไปซื้อแมคโครโลตัส จบนะเออมึงไม่เหมาะกับสั่งของออนไลน์สันดานแบบเนี้ยนะนอนอยู่บ้านเถอะไม่ต้องซื้อ เลิกอืม มึงสร้างความชิบหายเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาสร้างความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจสร้างความชิบหายให้กับคนที่เขาขายของมึงอย่าไปซื้อของออนไลน์เลิก ตัดระบบออนไลน์ออกจากสารระบบในชีวิตมึงซะ นะสันดานแบบนี้ไม่มีใครอยากขายให้มึงหรอกขาดมึงคนเดียวเขาก็ขายของรวยได้กูว่ามั่นใจมากว่าถ้ามึงเลิกซื้อของออนไลน์แม่ค้าแม่ขายในประเทศจะรวยกันฉ่ำ จะขายของดีมากถ้าขาดลูกค้าสันดานแบบมึงนะนี่กูสอนนะอย่าทำสันดานแบบนี้กับใครนะกูสอนนะใครทำอยู่เลิกทำสันดานแบบนี้ซะ เลิกทำสันดานแบบนี้ซะ กูสงสารแม่ค้าแม่ขายเดี๋ยวขายของออนไลน์เลิกทำซะสันดานชั่วๆแบบนี้นะสันดานไม่ได้ดั่งใจแล้วหักคะแนนแล้วรีวิวสินค้าไม่ดี ทั้งที่มันคืนเงินได้แต่มึงเลือกที่จะด่าเขาเลือกที่จะไปหักคะแนนเขาเลิกทำสันดานแบบนี้ซะนะ ไม่น่ารักเลยเดี๋ยวกูจะกระโถนตีกระบาลมึง เดี๋ยวกูจะมาเอามึงเนี่ยอยู่ในอนุสาวรีย์ควายกูด้วย เอาไปแล้ว พอ อีแม่ค้าตัดคลิปกูเลยนะกูอนุญาตมึงตัดคลิปกูเอาไปโพสต์เลย มึงไม่ได้ด่ามึงเป็นแม่ค้ามึงไม่ได้ด่าลูกค้ามึง มึงอาศัยกูด่า กูเป็นคนด่าแทนพวกมึง กูเข้าข้างพวกมึงแม่ค้าแม่ขายกูไม่เข้าข้างลูกค้าอีลูกค้าประเภทนี้ไม่ใช่พระเจ้าอีพวกนี้มาจากนรกนรกสั่งมานรกส่งมาเกิดอีลูกค้าประเภทนี้นะ นรกส่งมาเกิดอีพวกนี้มึงไม่ต้องไปสนใจมันลูกค้าสันขวานเอากระโถนตีกระบาล ลูกค้าชั่วๆกูด่าแทนพวกมึงเอาคลิปกูไปตัดเลยเอาไปลงในช่องพวกมึงทุกช่องกูด่าแทนพวก กูด่าพวกมึงยังขายของได้ เออแต่ถ้ามึงด่าเองมึงอาจจะขายของไม่ได้กูด่าให้ อีแม่ช้าเท่าไหร่มึงตัดคลิปกูเลยเอาไปลงเลยเอาไปด่าลูกค้าพวกมึงนี่แหละ ด่ากูด่าให้ กูเข้าข้างพวกมึงกูไม่ได้เข้าข้างใครกูไม่เข้าข้างพวกมึงเพราะว่ากูเป็นลูกพ่อค้าเหมือนมึงไม่ใช่กูด่าเพราะสันดานมันชั่ว อย่างนี้นะเอาไปด่าเลยตัดคลิปกูไปเลย อ่ะไปแล้วขอตัวอนุโมทนาทุกท่านด้วยกูก็จะไปจะไปกูก็ติดด่าอยู่นี่เองกูก็ยังไปไม่ได้เพราะกูยังด่าไม่จบ ด่าไม่จบไม่ได้กูต้องด่าให้ครบถ้าด่าไม่ครบเดี๋ยวมันไม่ครบองค์ประกอบ พอเวลาครบองค์ไม่พอพอเวลาไม่ครบองค์ประกอบเดี๋ยวก็หาว่ากูสอนทำไม่รอบคอบ ก็ก็มีคนสอนกูไงว่ากูสอนทำไม่รอบคอบนี่ไงกูรอบคอบไหมล่ะก็กูยังยังสอนไม่จบกูก็ยังนั่งยังนั่งด่าอยู่ยังนั่งด่าอยู่ยังนั่งสอนอยู่นี่ เขาบอกกูกูสอนทำไม่ครบถ้วนนี่ครบถ้วนนะ ครบถ้วนเลยกูด่าครบถ้วนทุกถ้วนทุกกระบวนความเลยเอาไปแล้ว